อ่านตามครูนะครับ มี เสียง เอะอะ ดัง ขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่ม ตัว ใหญ่ วิ่ง ขึ้น จาก น้ำ ผ่าน เด็กๆ ไป มี ควานช้าง วิ่ง ไล่ ตาม ร้องเรียก ให้ พลายทะแนะ หยุด พลายทะแนะ วิ่ง ไป หยุด ที่ กลาง สนาม ควานช้าง เข้าไป ลูบ ขา ลูบ งวง พูด เบาๆสักครู่ พลายทะแนะ เดิน กลับ ไป อาบน้ำ ตามเดิม ควานโพ พ่อ ของ ภูผา บอกว่า ช้าง ชอบ คน พูด เพราะ ถ้าควาน พูด ไม่ เพราะ ช้าง ก็ โกรธ เป็น เหมือน กัน ภูผา และ เพื่อนๆ รู้ แล้ว ว่า ไม่ว่า คน หรือ สัตว์ ก็ ชอบ คำ พูด เพราะ ทั้งนั้น ต่อไปครูจะอ่านแบบเร็วนะครับอ่านปกตินะครับเมื่อกี้ครูอ่านช้าๆเพื่อให้น้องๆได้ฝึกอ่านตามครู ทีนี้มาฝึกอ่านเร็วกันนะครับ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะ หยุด พลายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายทะแนะ เดินกลับไปอาบน้ำ ตามเดิม ควานโพ พ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆ ทั้งนั้น ต่อไปเรามาสะกดกันนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังอ่านไม่คล่องก็สะกดตามครูนะครับ มี มออีมี เสียง สอเอียงอเสียง เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ ดัง ดออะงอดัง ขึ้น ขออึนอขึนไม่โทขึ้น พลายทะแนะ พอลออายอพลายทออะทะ นอแอะแนะ พลายทะแนะ ช้างชออางอช้างไม่โทช้าง หนุ่ม หอนออุมอหนุ่มไม่เอกหนุ่ม ตัว ตออัวตัว ใหญ่ หอยอนะหอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ วิ่ง วออีงอวิ่งไม่เอกวิ่ง ขึ้น ขออึนอขึนไม่โทขึ้น จาก จออากอจาก น้ำนออำนำไม่โทน้ำ ผ่าน ผออานอผานไม่เอกผ่าน เด็กๆดอเอกอเด็กไต่คูเด็ก นะครับแล้วก็มายมกเด็ก นะครับเด็กๆไป ปอไอไป มี มออีมี ควานช้าง คอวอายอควานชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง วิ่ง วออีงอวิงไม่เอกวิ่ง ไล่ ลอไอไลไม่เอกไล่ ตาม ตออามอตาม ร้องเรียก รอองอรองไม่โทร้อง รอเอียกอเรียก ให้ หอไอไหไม่โทให้ พลายทะแนะ พอลออายอพลาย ทออะทะ นอแอะแนะ หยุด หอยออุดอ หยุด พลายทะแนะ พอลออายอพลาย ทออะทะ นอแอะแนะ พลายทะแนะ วิ่ง วออีงอวิงไม่เอกวิ่ง ไป ปอไอไป หยุด หอยออุดอหยุด ที่ ทออีทีไม่เอกที่ กลาง กลออางอกลาง สนาม สออะสะ นออามอนาม แต่ว่ามีหอหีบนะ เสียงมีหอหีบด้านหน้า สนาม ควานช้าง คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง เข้า ขอเอาเขา ไม่โทเข้า ไป ปอไอไป ลูบ ลออูบอลูบ ขา ขออาขา ลูบ ลออูบอลูบ งวง งออัวงองวง พูด พออูดอพูด เบาเบา บอเอาเบา แล้วก็มีไมยมก เบาเบา สักครู่ สออะกอสัก คอรออูครูไม่เอกครู่ สักครู่ พลายทะแนะ อันนี้สะกดหลายครั้งแล้วเนาะ พลายทะแนะ พอลออายอพลาย ทออะทะ นอแอะแนะ พลายทะแนะ เดิน ดอเออนอเดิน กลับ กลออะบอกลับ ไป ปอไอไป อาบน้ำ ออาบออาบ นออำนำไม่โทน้ำ อาบน้ำ ตาม ตออามอตาม เดิม ดอเออมอเดิม ควานโพ คอวออายอควาน พอโอโพ ควานโพ พ่อ พออพอไม่เอก พ่อ ของ ขอองอของ ภูผา พออูภู พออาผา ภูผา บอกว่า บออกอบอก วออาวาไม่เอกว่า บอกว่า ช้าง ชออางอช้างไม่โทช้าง ชอบ ชออบอชอบ คน คอโอนอคน พูด พออูดอพูด เพราะ พอรออเพราะ ท่า ทออาถาไม่โทท่า ควาน คอวออายอ ควาน พูด พออูดอพูด ไม่ มอไอไม่ไม่เอกไม่ เพราะ พอรออเพราะ ช้าง ชออางอช้างไม่โทช้าง ก็ กอไก่ไม่แต่คูก็ โกรธกรโอทอโกรธ เป็น ปอเอนอเป็นไต่คูเป็น เหมือน หอมอเอือนอเหมือน กัน กออะนอกัน ภูผา พออูภูผออาผา และ ลอแอะและ เพื่อนเพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน นะครับแล้วก็มีไม้ยมกเพื่อนเพื่อน รู้ รออูรูไม่โทรู้ แล้วรอแอวอแล้วไม่โท แล้ว ว่า วออาวาไม่เอกว่า ไม่ มอไอไม่ไม่เอกไม่ ว่า วออาวาไม่เอกว่า คน คอโอนอคน หรือ หอรออือหรือ สัตว์ สออะตอ วอกรันสัตว์ ก็กอไก่แต่คูก็ ชอบ ชออบอชอบ คำ คออำคำ พูด พออูดอพูด เพราะเพราะ พอรอออกเพราะ นะครับมายมกเพราะเพราะเพราะ ทั้งนั้น ทออะงอทังไม่โททั้ง นออะนอนันไม่โทนั้น เห็นไหมครับน้องๆถ้าน้องๆฝึกน้องๆก็อ่านได้แน่นอนฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับถ้าอ่านคล่องแล้วก็อ่านแบบวิธีแรกที่ครูอ่านเลยก็คือเห็นปุ๊บอ่านปั๊บแต่ถ้าน้องๆยังไม่คล่องไม่เป็นไรครับอ่านทีละคำสะกดไปนะครับอันไหนเป็นพยัญชนะอันไหนเป็นสระ อ่านช้าๆสะกดช้าๆอย่างนี้แล้วแน่นอนครูรับรองว่าน้องๆจะอ่านคล่องแน่นอนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทักทายกันได้นะครับส่งข้อความส่ง ความคิดเห็นน้องๆมา ถึงคุณครูได้นะครับตามช่องที่ด้านล่างนะครับที่ให้เราใส่ความคิดเห็นนะแล้วก็ถ้าน้องๆอ่านหน้านี้คล่องแคล่วแล้วนะครับก็ไปดูหน้าต่อไปเลยครับ